ในยุคที่โซเชียลมีเดียระเบิด จนใครๆ ก็กลายเป็นนักข่าวพลเมืองได้เพียงแค่ปลายนิ้ว เรื่องนี้เริ่มต้นที่คาเฟ่แมวชื่อดังแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมืองครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องแมวสายพันธุ์แปลกๆ แต่มันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง สีสวาดตัวใหญ่ ที่มีพฤติกรรมประหลาด คือมันชอบนั่งนิ่ง ๆ จ้องมองลูกค้าบางคนด้วยแววตาที่ว่างเปล่าจนน่าขนลุก วันนั้นมีอินฟลูเอนเซอร์สาวคนหนึ่ง ชื่อสมมติว่าน้องบี ไปทำคอนเทนต์ที่ร้าน เธอถ่ายคลิปเต้นลง TikTok ตามปกติ โดยมีเจ้าแมวตัวนั้นนั่งจ้องอยู่ข้างหลัง แต่พอกดโพสต์ไปได้ไม่นาน ยอดวิวก็พุ่งทะยานพร้อมกับคอมเมนต์ที่ทำให้ชาวเน็ตต้องหยุดหายใจ เพราะมีคนแคปภาพในวินาทีที่ สิบสาม ไว้ได้ ตรงกระจกเงาด้านหลังของน้องบี ปรากฏเงาร่างสีดำรูปร่างบิดเบี้ยว ยืนซ้อนหลังเธออยู่ ทั้งที่ในร้านตอนนั้นไม่มีใครยืนตรงนั้นเลย ท่ามกลางความแตกตื่น ก็เริ่มมีบัญชีปริศนาที่ไม่มีรูปโปรไฟล์เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ แต่ไม่ได้พิมพ์เป็นคำพูดนะครับ บัญชีพวกนี้พิมพ์มาแค่ตัวเลขบอกเวลา เช่น สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีหรือ ศูนย์สามนาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งชาวเน็ตสายสืบไปขุดจนเจอว่าตัวเลขเหล่านั้นตรงกับเวลาตายของคนที่เคยหายสาบสูญไปในละแวกนั้นพอดี น้องบีเริ่มจิตตกและหวาดกลัว จนกระทั่งกลางดึกคืนนั้น เสียงแจ้งเตือนไลน์ของเธอดังขึ้น หน้าจอโชว์ชื่อของเพื่อนสนิทที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อน ข้อความถูกอ่านแล้ว และสถานะขึ้นว่ากำลังพิมพ์อยู่ ค้างอยู่อย่างนั้นนานนับชั่วโมง แต่กลับไม่มีข้อความใดถูกส่งมา ความเงียบในห้องนอนกลายเป็นเสียงกรีดร้องในใจ เมื่อเธอค้นพบความจริงจากกลุ่มแชทลับกลุ่มหนึ่งว่า การที่ไลน์ขึ้นสถานะแบบนี้ คือการเชื่อมต่อสัญญาณจากโลกคู่ขนาน และทุกคนที่รับรู้เรื่องนี้หรือเห็นคลิปนั้น ต่างได้รับข้อความเตือนสุดท้ายเหมือนกันหมดว่า ลบโพสต์ซะ ถ้าไม่อยากให้เวลาตายของคุณเป็นคอมเมนต์ถัดไป